มีคอมเมนต์มาอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับมีคอมเมนต์มาว่าจากสืบเนื่องจากตัวอย่างเรื่องเหรียญ1ล้านเหรียญที่ผมยกตัวอย่างไปกองอยู่บนพื้น1ล้านเหรียญแล้วก็ถ้าเดินไปดูเนี่ยมันจะเป็นหัวหรือเป็นก้อยหรือเป็นก้อยอย่างเดียวหรือเป็นหัวอย่างเดียวผมตั้งคำถามคนส่วนใหญ่ที่เราถามเขาโดยปกติทั่วไปเนี่ยไม่ต้องมีใครชี้นำเนี่ยถามทั่วไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าเหรียญกองอยู่บนพื้น1ล้านเหรียญเนี่ยไม่แน่นอนมันก็ต้องสลับกันหัวก้อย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 แต่ถ้ามันเป็นก้อยอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาก็จะได้ข้อสรุปว่ามันจะต้องมีใครไปพลิกเหรียญให้มันเป็นก้อยหมดเลยมันจะเป็นเองไม่ได้มันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าความจริงถึงมีคนเอา1ล้านเหรียญเนี่ยไปโปรยจริงมันก็ยังมีโอกาสเรียงด้านเดียวนะแต่โอกาสมันน้อยมากมากมากเข้าใจแบบนี้นะเขายอมรับนะเขายอมรับด้วยปริยายนี่เขาพูดแบบนี้เขาบอกว่ามันมีโอกาสนะมันมีโอกาสนะเหรียญมันจะไปแบบโอ้โหไม่รู้มีโอกาสอีท่าไหนเหรียญ1ล้านเหรียญเนี่ยมันจะเป็นก้อยหมดเลยเนี่ยเขาบอกมีโอกาสนะที่มันจะเป็นก้อยเองอ่ะเป็นเองไม่มีใครไปเลี้ยงมันอะแต่น้อยมีโอกาสน้อยมากมากมากพูดแบบนี้ก็งงว่าไม่รู้มีโอกาสยังไงกันแน่โอกาสมันพูดลอยๆมันมีโอกาสยังไงต้องชี้แจงแต่ฝ่ายที่บอกไม่มีโอกาสต้องมีคนไปเรียงมันเนี่ยฝ่ายนี้ไม่ต้องชี้แจงครับมันเป็นสิ่งที่มี common sense ของมนุษย์ปกติทั่วไปครับไม่ต้องพิสูจน์ครับอันนี้แต่ฝ่ายที่บอกว่ามันมีโอกาสเนี่ยต้องบอกเราด้วยในรายละเอียดว่ามีโอกาสยังไงเหรียญกองเรียงรายอยู่บนพื้นประมาณ1ล้านเหรียญเนี่ยมันมีโอกาสอีท่าไหนแล้วมันจะเป็นก้อยโดยไม่เป็นเองไม่มีใครไปทำให้มันเป็นก้อยเรียงมันพลิกมันให้เป็นก้อยมันเป็นของมันเองเลยเป็นก้อยเลยมีโอกาสน้อยมากมากมากนะพูดแบบนี้เนี่ยถ้าเขายอมรับแล้วว่าโอกาสที่มันมากคือมันต้องมีผู้ไปเลี้ยงแต่ยอมรับไปโดยปริยายว่าจะต้องมีผู้สร้างมนุษย์เพราะอะไรเพราะตัวอย่างเหรียญ1ล้านเหรียญนะผมยกตัวอย่างมาประกอบกับเซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีความละเอียดซับซ้อนมากกว่าล้านเหรียญอีกถ้าล้านเหรียญเนี่ยคุณยังบอกเลยว่ามันมีโอกาสน้อยที่มันจะเรียงเองก็แสดงว่าตรงกันข้ามคืออะไรมีโอกาสมากมากๆด้วยที่มันจะต้องมีผู้ไปเรียงก็เหมือนกันครับเซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็ต้องมีโอกาสมากจริงๆสำหรับเราเราเชื่อ 100% ว่าพระเจ้าผู้สร้างเป็นผู้สร้างมนุษย์มาสร้างเซลล์มนุษย์มาละเอียดซับซ้อนขนาดนี้มันเกิดเองไม่ได้มันเรียงตัวเองไม่ได้เพราะเซลล์ก็มีการเรียงตัวนะครับถ้าไปศึกษาทางวิทยาศาสตร์จึงได้ข้อสรุปแล้วว่าคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยยอมรับไปโดยปริยายตามตรรกะเหตุผลของเขาว่ามีความเป็นไปได้มากมากที่จะต้องยอมรับว่ามีผู้สร้างมนุษย์เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคนเราต้องปฏิบัติตามความเป็นไปได้มากหรือน้อยล่ะครับเมื่อคุณยอมรับแล้วว่ามีพระเจ้ามีผู้สร้างมนุษย์แน่นอนเกิดเองไม่ได้มันซับซ้อนคุณก็ต้องต่อยอดไปเอาแล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์มาทำไมตายแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นคุณต้องไปหาความจริงต่อไปเพราะถ้าคุณยอมรับว่ามีพระเจ้าแล้วเนี่ยคุณอัตโนมัติคุณจะต้องถามต่อไปแล้วพระเจ้าผู้นี้เนี่ยสร้างเรามาทำไมแล้วเราจะไปเอาคำตอบที่ถูกต้องได้จากไหนว่าพระเจ้าผู้นี้ที่สร้างเรามาละเอียดซับซ้อนขนาดนี้เนี่ยสร้างจักรวาลสร้างอะไรมาเนี่ยเราจะไปเอาคำตอบได้จากไหนเราตอบได้เลยให้ท่านไปหาคำตอบได้เลยเอามาจากคัมภีร์อัลกุรอานครับเพราะคัมภีร์อัลกุรอานมาจากพระเจ้าผู้นี้ครับเรารู้ได้ไงไปพิสูจน์ครับกับวิธีพิสูจน์มีครับพิสูจน์ได้เชิงประจักษ์เลยว่าคำตอบอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานเพราะคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคำพูดของพระเจ้าผู้สร้างผู้นี้แหละครับที่เป็นผู้สร้างที่แท้จริงนะครับ